สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้เราจะมาต่อ อี พี สองสำหรับการ Makeover ห้องใหม่นะคะ แต่ว่าตอนเนี้ย back to zero เพราะว่าไม่ได้ถ่ายนานเกินแล้วดูสภาพห้องคือแบบมันรกมาก นะคะหันไปดูโต๊ะแทน แต่ว่าวันนี้เพิ่มเติมคือว่าเรามีสิ่งของใหม่ก็คือมีพรมใหม่นะคะ ซึ่งยักษ์มากกดแบบไซส์ใหญ่สุดมา ก็คือน่าจะใหญ่แบบเบิ่มๆแล้ววันนี้ก็คิดว่าคือครั้งที่แล้วมันคือการเก็บห้องใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยก็คือเดี๋ยวเราเก็บใหม่ สิ่งที่เราจะทำในวันนี้เพิ่มเติมมากกว่าเดิมก็คือเราจะมาเอาพวกสิ่งของใหม่ๆที่เพิ่งซื้อมานะคะเอามาจัดกัน ซึ่งวันนี้เราก็จะมาขยับจัดมูฟเตียงนะคะแล้วเราก็จะมีพื้นที่ใช้ในห้องมากขึ้นก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยค่ะว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะคะเห็นแบบทอแล้วอะไปเริ่มกันเลยค่ะตอนนี้อย่างแรกที่เราจะทำอะคือเราจะมาประกอบโต๊ะกันก่อนนะคะอันนี้จะเป็นโต๊ะจิ๋วๆก็คืออันเนี้ย โอ้ยมันก็จิ๋วมากเลยเนี่ยใส่อะไรได้เนี่ยทำอะไรได้ <laughs> ก็คือจริงๆเราอยากจะมาดูขนาดก่อนว่ามันใหญ่ประมาณไหนนะคะจะได้กะถูกว่าควรไว้ตรงไหนอะไรไงแต่คิดว่าจะวางไว้ข้างโซฟาตัวนี้แล้วก็อยากจะใช้เป็นโต๊ะหัวเตียงด้วยก็เลยคิดว่าวันนี้จะขยับเตียงไปชิดฝั่งนู้นแล้วก็จะเอาโซฟามาใส่ตรงนี้แล้วก็โต๊ะเอาไว้ตรงกลางแล้วตรงนี้จะมีพื้นที่นั่งเล่นอาจจะมี อี พี สามเพราะว่าเราจะสั่งของมาเพิ่มนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี เอ๊ะอ๋อมันเป็นอย่างนี้อะไรอ่ะ แล้วเราต้องทำไงเนี่ยแล้วเราจะรู้ไหมเนี่ยว่ามันต้องประกอบไงเนี่ยเรามามั่วกันค่ะทุกคนคิดว่าตอนนี้เราเริ่มประมาณบ่ายโมงนิดๆดูสิว่ามันจะจบกันกี่โมงคลิปเนี่ยเนี่ยคือมันดูกองแกงนั้นอย่างแรกเราต้องทำอะไรอ่ะ มันไม่มีคู่มือมาให้อ่ะ โอเคค่ะหลังจากการศึกษาจากทีมงานของเราก็คือว่ามันจะต้องวางเฉียงอย่างนี้แล้วก็ตะปู อะไรนะ
เอาน็อตใส่เข้าไป
เอาน็อตใส่ ตะ เรียกน็อตกับตะปูไม่ออกแล้วก็เอาอันสิ่งนี้ใช่ปะ
อืม
อันเนี้ย แปะลงไป แล้วก็หมุน ฮะ
ใช้ด้านยาว
บอกแล้วคลิปนี้ไม่น่าจะจบเราจะมาไขอันต่อไปนะคะพอไขอันต่อไปเสร็จ เราก็จะสร้างให้มันเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง โอเคค่ะตอนนี้เราก็ประกอบขาเสร็จแล้วต่อไปเราจะมาแปะ หัวข้างบนเอาไว้แบบ
กันกระแทกแหละ
เออประมาณนั้นไม่งั้นนะถ้าแบบมันเป็นอย่างนี้มันจะแบบเป็นรอยที่พื้นอะไรประมาณนี้หรือเปล่าต่อไปเราจะมาจัดการกับน้องกลมคาดว่าอยู่ข้างล่าง นี่ เจ๋งโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะใช้น็อตตัวใหญ่ ใส่ลงไปในรูนี่ อ่าอย่างนี้นี่เองแล้วเขาให้ มา ใช้นิ้วหมุนอ๋อโอเคโอเค ทาดา ก็คือเรียบร้อยแล้วสำหรับตัวเรามันก็งอกแงกหน่อยหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไร โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลองขยับเตียงกันค่ะ ต่อไปเราจะมายกเตียงกันนะคะทุกคน ก็คือว่า ผลงานหนูนะคะ ก็คือ ล้อเล่น เอ็ม วี พี พี่ฟองคือวันนี้แม่บ้านไม่อยู่ด้วยแล้วดูสภาพหลังเตียง ก็เดี๋ยวเราจะมากวาดกันไปค่ะไปหาไม้กวาดกันไม่รู้ไม้กวาดอยู่ไหน ต่อไปนะคะเราจะเอาพรมมาปูแทนอันเก่าอันนั้น ก็คือจะเอาพรมใหม่อันใหญ่กว่ามาปูตรงนี้นะคะออกมา หนักมาก มันไม่ยอมออกอุ้ย คือมันไม่ใช่สีแบบที่คิดเอาไว้เลย
เร็วจะหมดแล้ว
ทำไมถึงจัดห้องมันถึงจะต้องเหนื่อยท้อใจจัง
อยู่นะเนี่ย
เออแต่ผมมันไม่ตรงปกอ่ะป๊าป๊าไปป๊าป๊าไหนๆก็มาแล้วมาช่วยหนูยกโซฟา
เดี๋ยว คือเดินขึ้นมาก็โดนเลยไหนไหนยกไหน
ยกโซฟา
เฮ้ยแต่ที่กว้างขึ้นนะตรงเนี้ย
เออ
เออมันมีแบบตอนแรกที่มันจะแบบแบ่งตรงนี้นิดนึงตรงนี้นิดนึงก็เลยไม่ใหญ่
ใช่
ใช่ไหม
คือห้องหนูมันดูใหญ่
โอ้ตรงเนี้ยเหมาะมากบอกเลยว่าตรงเนี้ยเหมาะมากวงไพ่ หนึ่งสอง ช่วงเอาเจ๊เจ๊ถอยไปก่อนอ๋อเอาไป ห้องนี้นะสีมันหวานหวานว่ะเป็นธีมอย่างเลยเนี่ยเนี่ยดูดินะแมทกันแมทกัน
คือตอนนั้นซื้อโซฟาตัวนี้มาไม่ใช่เพราะมันนอนสบายนั่งสบายเลยนะสีมันเข้ากับห้องแล้วคือถ้าทำใหม่ได้นะหนูอ่ะจะทุบโต๊ะนี้ทิ้งไปเลยหนูไม่เคยเห็นว่ามันเป็นที่ตั้งของ
นะ อืม สีมันดีจริง ไว้เรียนหนังสือ
หนูใช้เรียนที่ไหนไม่มี เหนื่อย
อ่ะก็ดีแล้วนี่ได้อยู่นะ
โอเคค่ะตอนนี้เราจะมาเคลียร์โต๊ะกันเพราะว่าตอนนี้มันเป็นจุดที่รกมากเราจะย้ายพวกของที่ตั้งหัวเตียงไว้ทิงเกอร์เบลอันนี้รีโมทเอาไว้ปิดไฟปิดเปิดไฟเพราะว่าขี้เกียจลุกสวิตช์ ไหม เจ๋งปะแล้วก็มีทัมมี่นอนด้วยเพราะว่าบางทีแบบนอนไม่หลับก็เลยมี เหนื่อยแล้วอะโอเคไปดูต่อว่าอะไรจะไว้หัวเตียงอีก เรียบเลยสำหรับประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ หกสิบ หกสิบละกัน หกสิบ เจ็ดสิบ โอเคโอเคตรงนี้ดูได้อยู่แต่ว่าข้างหลังอะอย่าถ่ายโอ้โหถ่ายทำไมเขาก็รู้มาสิว่ายังเก็บไม่หมดแต่ว่าคร่าวๆก็คือประมาณนี้ สึกมากี่นาทีแล้วก็ไม่รู้แต่ว่านะแต่โดยรวมก็คือได้พื้นที่มากว้างขวางมากเพิ่งรู้ว่าห้องตัวเองใหญ่ขนาดนี้ก็วันนี้นี่แหละค่ะประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ดูสิครอบครัวตุ๊กตาเกตอบอุ่นอะ น้อง เดี๋ยวมาต่อ อี พี ต่อไปก็คือตอนนี้จริงๆอ่ะเหลือเปลี่ยนสีผ้าปูเพราะตอนนี้ผ้าปูมันโดดไปมากเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนให้มันละมุนขึ้นนะคะทุกคนแล้วก็จะมาเก็บของเพิ่มเติมนู่นนี่นั่นก็เดี๋ยวรอติดตามนะคะทุกคนวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย